มันได้แล้วเราก็เอาฟางสอดใส่ข้างนี้ข้างข้างนั้นข้างนี้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง คันบ่คันว่าเราบ่เอาฟางสอดมัดใส่เวลาเราถอดออกเราก็สิรู้จักว่า เวลาไปปั่นรอบมันก็สิปั่นยากบ่จักหม้องใส่ ขาดบ่ได้ก็คือยามมัดแล้วแล้วเราก็เอา เอาฟางสอดใส่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง สอดใส่แล้วก็ผูกเป็นบ่วงบ่วงข้างนั้นข้างนี้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง จกไปนำรูมันมันสิมีรูจกอยู่นี่ เราก็แหย่ลงเราก็แหย่ฟางลงไปเราก็จับขึ้นมาผูกเป็นบ่วงเป็นบ่วงไว้ ออกมาประมาณนี้พี่น้อง เอาฟางผูกใส่ข้างนั้นข้างนี้แล้วเราก็ เราก็ปลดออกแล้วพี่น้องเราก็หยิบออก แล้วล่ะมันมีเฮ็ด ถ่ายวิธีปลดหมี่สู่เบิ่งพี่น้อง เฮาเฮาเอาฟางเฮาเอาฟางห้อยข้างนั้นข้างนี้ไว้แล้วเราก็สิ ปลดออกจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮาก็หูดออก ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ปลดออกแล้วเราก็สิเอาไปแช่น้ำเวลาเราสิเอาไปอั่นย้อมเราก็เอาไปแช่น้ำพี่น้อง ประมาณนี้แหละ แล้วแล้วมัดได้แล้วเราก็ปลดออกจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ปลดออกแล้วเราก็ปลดออกแล้วเราก็เอาเหล็กมาใส่ไว้คือเก่า ปลดออกแล้วเราก็เอาเหล็กมาสูบไว้คือเก่าถ้าไปปั่นรอบรุ่นอีกรอบรุ่นพี่น้อง ประมาณนี้พี่น้องเราก็เอาไม้ตอกๆเข้าพี่น้องคันเราเอาเข้าพร้อมกันก็สิเอาเข้าง่าย คันมันเข้าบ่แก่เราก็เอาไม้มาตีตีข้างนั้นตีข้างนี้เขาก็แล้วแล้วพี่น้องเราก็เอาไป มันก็มีรูจั่งซี้ รูรูข้างนั้นรูข้างนี้เราก็ถ้าไปสุบใส่โฮงมีปั่นพี่น้องมามา มายายรัตสิพา ยายรัตสิพาไปปั่นปั่นสู่เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวอั่นวิธี ขั้นตอนของการปั่นหมี่สู่เบิ่งพี่น้องเบิ่ง วิธีเอาโฮงหมี่ใส่โฮงหมี่ปั่นหมี่สิเฮ็ดจั่งใดมาเบิ่งพี่น้องป่ะป่ะยายรัตสิพาไปเบิ่ง